หาจัง จ้าจัง
ทาทำไมอ่ะ
จ้าจัง
เป็นอะไรถึงทา
จ้าจัง
เป็นอะไรถึงทาบอกก่อนสิ
จัง จ้าจัง
ทำไมถึงทาบอกก่อน มันปวดท้องหรือเป็นอะไรอ่ะ
จัง ปวดจังอ่ะ
หืม
ปวดจังอ่ะ
ปวดท้อง ไปทำอะไรมาปวดท้องอ่ะ กินเยอะป่ะเนี่ย กินเยอะไหมวันเนี้ย Meen กินเยอะเปล่า